คุณหลายครับ อันนั้นคือหลังจากจระเข้เมื่อวาน
ไหน
หน้าตาเหลือกกี่แล้ว มาเลยอ่ะ
นอนเฝ้า
เฮ้ยนี่ไงม้านี่ไงที่ว่าเขาชอบเนี่ย
นี่ม้าตัวนี้สวยมากเลย
ตัวนี้ กับกอบกับกอบ
เออนี่นี่
สวัสดีครับเดี๋ยวช่วงเช้าตอนนี้ประมาณเก้าโมงแล้ว ว่าจะกลับบ้านเดี๋ยวพาไปดูไอการบอกเมื่อเช้าไปดูน้ำมันลดนะเราจะไปดูว่าน้ำลดไหม เดี๋ยวไปใส่เสื้อกับเพื่อนนะ แสดงว่ามันเป็นอารมณ์ประมาณเขาเปิดเขื่อนนะหรือไง น้ำมันแบบน้ำมันเลยลด มันอะไร
เขาเปิดเคลื่อนหน้ามันไม่เคยลดดอก
ไม่ไม่เขาปิดเขื่อนนี่เหรอ น้ำมันก็เลยลดลงมา
บ่รู้ ไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อแต่ว่า เอ้ยเมื่อเช้าได้ยินในการนะว่าการมันเดิน เดินข้ามฟากไป ดูอะไรนะ ไปดูน้ำเอ้ยดูป่ามันก็เลยงงว่ามันเดินข้ามข้ามไปได้ไงวะป่ามัน
ดูป่ามัน
ครับนี่บรรยากาศเป็น เขาแข่งม้าแข่งอะไรนะ เฮ้ยไม่ใช่เขาเลี้ยงม้า เลี้ยงม้าเพื่อถ่ายโฆษณาถ่ายหนังเจมจงเจมจริง อะไรมาริโอมาริโอก็ไม่ขี่ อยู่ที่ตรงนี้นะฮะเดี๋ยวเราก็จะไปกินข้าวเช้าอยู่ ตรง ที่เขาเช็คอินเช็คเอาท์นะครับ แล้วเมื่อเช้าไม่ชวนเราด้วยวะ
เอาคุณจะไม่ตื่นมั้ง
เพื่อนๆก็เพิ่งเดิน ตามมานะครับ แต่ถ้าเราได้บรรยากาศตรงนี้มันน่าจะโอเคมากเลย อู้ น้ำลดอีหลีว่ะ เอ้าน้ำเริ่มมากเลยบ่
หืม เขายังพันปล่อยหรอ
โอ้มันเป็นแก่งนี้เองเหรอโอ้ อะมันเฮ้ย มันต่างจากเมื่อวานมากเลยนะหลายเนาะ
ใช่ใช่
แล้วเมื่อวานเมื่อเช้าคุณได้เดินข้ามไปดูฝั่งนู้นไหม
อืม ไม่เดิน
กล้าเดินไปบ่
การเดินไป
ทำไมมันบอกว่ารองเท้ามันหาย
เราเป็นคน ใส่แล้วไม่เจ็บ ก็ลอยไปกับน้ำ
คุณหลายครับ อันนั้นคือหลังจากจระเข้เมื่อวาน
ไหน
หน้าตาเหลือกกี่แล้ว มาเลยอะ กลัวจระเข้อะ แสดงว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาของที่นี่ เขาบอกว่าตอนประมาณบ่ายโมงอะ น้ำจะแรงกว่านี้อีกนะครับ เพราะว่าเป็นช่วงที่ เขาปล่อย น้ำมา วิวอะ
วิวสวยมากเลย
เออ น้ำใสมากเลย
ถ้าหลังบ้านเราเป็นแบบนี้เนาะ คงดี
ต้องทำเขื่อนนะครับ
หมดลูก
มีคนไปเล่นน้ำด้วยหรือเปล่า ใช่เขาไปเขาไปหาอะไรกัน
ไหน
ตอนนั้นเราลงฝั่งไหนฝั่งนู้นปะ
ตอนเช้าก็มีคนไปเล่นน้ำ มันก็เล่นด้วยเสาร์
เขาจะ ไม่คนเขาไปหาปลาหาอะไรหรือเปล่า
อ๋อ ไปหาปลา
ไม่ทราบว่ากาลงไหนวะ
ลงหม้อง
ไหน
พู้น
เดี๋ยวเรามาดู ว่าเราลอยน้ำ นี่ไงเฉิบมาแล้วเลย ไอการ ตาโลกร้ายวะเพื่อน โลกร้ายรีวะ สามารถ สามารถข้ามมาได้เลยนะครับ เวลาเมื่อเช้าคุณได้เดินข้ามไหม
อืม
ประการข้าม
ข้ามด้วยประการ
อุ้ยหลังจระเข้เมื่อวานนี่ว่ะ
จระเข้ใหญ่มากเมื่อวาน
โอ้เมื่อวานเราลงตรงนี้ดิ เราอะ แสดงว่าเขาบอกว่าน้ำมันมาถึงเวลาเขาปล่อยน้ำนะครับมันน้ำมันขึ้นมาถึงตรงนี้เลยอ่ะ นี่ เนี่ยตรงนี้เลยนะครับนี่ เขาหาอะไรกัน
อืม
ขอนไม้หรือว่าอะไรวะ เฮ้ยลื่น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 
บ่หมื่น มาแล้ว
ฮะ
มื้อเช้าลงมาแล้ว
มามือดีนะ
มันก็มันบ่มื่นไง
เอาอีหลีเหรอ
มันก็มื้อเช้ามาแล้วแหม
แล้วรอยใครลื่นเนี่ย
ไส อันนี้เกือบบ่มีดอกยาง
เอาเกิดมีดอกยางด้วยเหรอ รองเท้าคือมีดอกยางด้วยเหรอ แต่ธรรมชาติดีหลายนะ
ก็อยู่กับ
ไม่มีรอยกระบงกระเบื้องแตกอะไรเลยเต็มเลยนะ
เขามากั้นอันน้ำไว้
ตรงหลังเต่ามันคืออะไร
ไส นี่คือหลังจระเข้
พูดมาได้นะจระเข้ ระบบชลประทานเขาดีนะ
อืม
เขื่อนอยู่ตรงไหน ไกลไหม
ก็เขาเขียนป้าย อั่น เขื่อนอยู่เดะ
ไปไปกินข้าว ไปเดินไปกินข้าวนะ
เรือผ่านนี่
เขาบอกว่าดาราก็มานะมาแต่ว่ามาช่วงที่ เป็นวันธรรมดา วันที่ คนมาไม่เยอะ วันที่มัน ไม่เป็นวันหยุดอะนะ มาขี่มา ฝึกขี่ม้ามาถ่ายละครถ่ายหนังอะไรอย่างเงี้ย คุณแฟนฟ้าฟื้นอะไรอย่างเงี้ย
ใครคุณแผนพาคุณ
ก็มาริโอแสดงก็ ขี่ตัวสีขาวอยู่ในนี้ คุณคุณแผนฟ้าฟื้น เราไปปลูกหญ้าอย่างนี้ไว้หลังบ้านอะไรไม่รู้ว่า เอาให้บัวบานแลเล่น
นี่ตามจริงก็อยากได้ภูเขาแล้วไปตั้งไว้อยู่รอบบ้านนะ
อันนี้โง่เฮงดีมากเลยนะเนี่ย
อืม
หลังภูเขาหน้าแม่น้ำเนี่ย โง่เฮงตรงนั้นเลย ตรงอุ้ม
จะได้อุ่ม
ไม่ตรงปลูกมันนั่นไง หลังภูเขาหน้าแม่น้ำครับคน จีนชอบนะครับ เอาไปทำสุสาน ให้บรรพบุรุษเอาจริงๆ ไม่เห็นไม่เห็นตรงนั้นอ่ะตรงที่ แม่น้ำ แควใหญ่ครับจะมีหลังภูเขา หน้าแม่น้ำเขาเป็นสุสานของ เออคนไทยเชื้อ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะหยุดก่อน
เชื้อสายจีน
แม่น้ำอะไรนะ
แม่น้ำแคว
แม่น้ำอะไร
แคว
จะแควทำไมอ่ะ
อ๋ออยู่นู่นไง
เขาเรียกว่าน้ำอะไรดี
แม่น้ำอะไร น้ำแคว แม่น้ำอะไร
มาเดี๋ยวเดี๋ยว
แควใหญ่
มาการเขาเรียก
แควแคว
ทำไมคุณถึงเรียกแคลคุณเรียนไอ้แคลคูลัสเหรอ
อะไรเขาเรียกแม่น้ำอะไร
แม่น้ำแคว
แควเออแควแคว
มาถึงเมืองกาญเรียกแม่น้ำ
เฮ้ยมาบอกกูนะ
แควนะ
เขาให้กูพูดตั้งสองวันโอ้ นี่ก็เป็นม้าเอาไว้ขี่ครับ วันนี้ก็พี่เฉิมกับพี่การป้ากินข้าวเพื่อน เดี๋ยวพาไปกินข้าวนะครับ เดี๋ยวดูดูดูเฉิมกับการดู ไม่เดินมาสักที
ป้ากินข้าว
เฮ้ยมีหมานะมีหมานะ
บรรยากาศน่าอยู่มากนะครับ ที่พักก็ ร่มรื่นสวยงาม เสือ เฮ็ดจังซี่ให้เนี่ยจักหลัง
เอาเงินมา
ฮะ
เห็ดยูบาทพญายตุ้ย
บ่เฮ็ดจังซี่แหมให้ไปนอนเฝ้าบัวบาน
โอ้โห ผมว่าบัวบานนอนเฝ้าหรือคุณนอนเฝ้าบัวบานครับ
บัวบานนอนเฝ้า
เฮ้ยนี่ไงม้านี่ไงที่ว่าเขาชอบเนี่ย
นี่ม้าตัวนี้สวยมากเลย
ตัวนี้ กับกอบกับกอบ
เออนี่ ตัวนี้หางขาวตัวนี้
อืม ดู ปลาขี่ม้าปะ
อยากขี่อยู่
เอาเงินมาพาไปขี่
ไม่พาขี่หน่อยสิ
เฮ้ยตัวตัวผู้นะครับชื่ออะไรไดมอนด์
ตัวเมียไหมเหรอ
ตัวผู้ ชื่อไดมอนด์เห็นไหมผมจำได้ เออ หางอ่ะเขาจะ อาบน้ำทุกวันเลยนะแปรงด้วย
ไปซี่ไหมอ่ะ
สไปซี่ ต้องรอต้องต้องดูข้างนู้น
เขาให้เรารูดไหมจริงๆขอรูดหน่อย
ไปใช่ไหมไดมอนด์ไดมอนด์
นี่กี่โล
ไหลไหล ถ้าเปลี่ยนอารมณ์เป็นแบบ พา บัวบานมาล่ะ โถเซ่แขกเลยนะ บัวบาน
รับรอง
บัวบานกับชื่นใจมาเอาไว้รับแขกนี้เนาะ นี่ไงเราก็สร้างลานแล้วนะ ลานเราก็มีนะครับ พอ เอฟ ซี มาเที่ยวก็ได้ ดูบัวบานดูอะไรไปในตัวถูก
ไม่แล้วลานเราจะทำเหมือนคอกม้าไหมครับ
ไม่ครับ อย่างนี้เอา บัวบานไม่อยู่หรอก เอาเป็นเหล็กเลยเดี๋ยวก็เสร็จแล้ว
ไม่ทำเป็นเหล็กแบบคอกแบบนี้ไหม
แมน ยาวสุดเลยแต่ว่า ใหญ่ทำเหนียมั้ง เท่ากันแหละ
แต่เฮ็ดสูงกว่านี้บ่
อืม ดูพี่เฉิมนะครับเมื่อวาน ใส่กางเกงมาดิตอนนี้กางเกงขาดนะครับ
กางเกงขาดแล้วครับ
ฮะ เออ
กางเกงขาด
เกงขาดแล้วนะ
กางเกงขาดหมดละปวด้มาไป
โอ ไปไปกินข้าวปะ ฝากกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ